เปิดใจกว้างยอมรับผู้อื่น คนเราเป็นทุกข์ในเรื่องอยากที่จะให้ผู้อื่นเป็นไปตามใจที่เราต้องการ ทั้งการทำงานนิสัยใจคอ อยากให้ถูกใจเราให้ดีเหมือนเรา เมื่อเขาทำไม่ถูกใจก็ตัดสินว่าเขาไม่ดีไม่ถูกต้อง โดยเอาความคิดเราเป็นใหญ่ เราต้องเปิดใจให้กว้างออก ยอมรับว่าทุกคนเติบโตมาไม่เหมือนกัน ตามสภาพสิ่งแวดล้อม การอบรมบ่มนิสัย การศึกษาเป็นต้น การตัดสินใจว่าเป็นคนดีหรือเลว ก็อยู่ที่ความคิดเรานั่นเอง ถ้าเขาทำถูกใจเรา เราชอบก็ว่าเขาดี ถ้าเขาทำไม่ถูกใจ ขัดแย้งไม่ลงรอย เราไม่ชอบก็ว่าเขาไม่ดี ทุกคนอยากให้คนอื่นตามใจเรา ตามที่ปรารถนา เป็นการไปบังคับธรรมชาติ ให้เป็นไปตามใจที่เราต้องการ ซึ่งความจริงแล้ว เราจะไปบังคับบีบคั้นให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามใจเราไม่ได้ เราไม่มีอำนาจอะไร แต่เรามาปรับเปลี่ยนใจ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความรู้สึกใหม่ได้ โดยให้เข้าใจธรรมชาติจิตของทุกคนตามความเป็นจริง คนเรามีอุปนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน เช่นขี้บ่นอิจฉาริษยา ชอบทะเลาะเบาะแว้งไม่ยอมกัน บางครอบครัวก็อยู่กันแรกๆก็รักกันเกรงใจกัน พออยู่ต่อมาก็ลายออก มีปากเสียงไม่ลงรอยกัน ด่าว่าทำร้าย ต้องหย่าร้างเลิกกันก็มีมากมาย ทั้งนี้เพราะความโง่โกรธหลงไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต และจิตใจนั่นเอง ทุกคนมีอุปนิสัยใจคอของเขาเช่นนั้นเอง ถ้าเรายอมรับความเป็นธรรมดาเช่นนี้ได้ ก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขสบายใจความโกรธริษยาทำให้ใจเร่าร้อน ความโกรธริษยาอิจฉาทำให้ชีวิตเร่าร้อน อยู่ไม่เป็นสุข มันจะเผาผลาญจิตใจตัวเองให้มอดไหม้ เป็นเถ้าถ่านร้อนแรง จะหาความสุขได้ยากยิ่ง เหมือนกับกำถ่านไฟแดงฉานไว้ในมือ จะทนไม่ได้ถูกกดทับบีบคั้นไม่ปลอดโปร่ง ทำให้จิตใจคับแคบบั่นทอนสุขภาพทั้งทางกายใจ เหมือนไฟสุมขอนเผาไหม้ตัวเอง เราไม่จำเป็นจะต้องไปโกรธอิจฉาริษยาใคร โดยเข้าใจชีวิตว่าอุปนิสัยใจคอการศึกษา วิถีชีวิตสิ่งแวดล้อมคนเราไม่เหมือนกัน จงให้อภัยขอโทษซึ่งกันและกันอยู่เสมอ อย่าเก็บความไม่พอใจ อาฆาตพยาบาทไว้ในอก รังแต่จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ จงให้อภัยแก่ทุกคน ไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็ตาม โดยไม่มีเงื่อนไข จะช่วยให้ใจเราผ่อนคลายลง มีความสงบสุขเพิ่มขึ้น เพียงเท่านี้ เรื่องร้ายก็จะกลายเป็นเรื่องดี เราและทุกคนก็จะมีความสุขกันด้วยความสบายใจ จงคิดว่าทุกชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย มีความทุกข์ท่วมหัว ท่วมใจด้วยกันทุกคน จงเห็นอกเห็นใจกัน เพราะต่างคนต่างก็มีปัญหา มีความทุกข์ด้วยกัน แล้วเราจะมาหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันทำไม จะมาเบียดเบียนซ้ำเติมกันทำไม จงค่อยพูดค่อยจา ปรับความเข้าใจด้วยกันด้วยใจเย็นๆ ยอมถอยมาหนึ่งก้าว เพื่อพบเจอกันครึ่งทาง แล้วยอมรับฟังความคิดเห็น เหตุผลซึ่งกันและกัน จงยอมรับฟังเหตุผลของคนอื่นด้วยความเต็มใจ เพื่อหาทางออกด้วยดีทุกฝ่าย และจงร่วมมือกัน ร่วมชีวิตอยู่ด้วยความผาสุกสามัคคี มีธรรมะเป็นแนวทางดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ธุรกิจล้มมีหนี้สินแก้ไขได้ ถ้าท่านไม่มีหนี้สินจงอย่าสร้างหนี้ขึ้นมา ถ้าจำเป็นต้องมีหนี้ก็ขอให้น้อยที่สุดตามความจำเป็น ถ้าไม่มีเงินจ่ายหนี้ ก็พูดคุยตกลงผ่อนชำระ หรือถ้าไม่มีก็ต้องค้างไว้ก่อนจนกว่าจะมีชำระ ถ้าไม่มีเงินชำระหนี้ แต่เรามีทรัพย์สินอื่นๆก็ชำระแทนไป ข้อสำคัญเราไม่ต้องไปกลุ้มใจเป็นทุกข์กับหนี้สิน เพราะก่อนที่เราจะเกิดมาก็มีค่าเป็นศูนย์ เมื่อเกิดมาก็มาแต่ตัวเปล่า ไม่มีอะไรมาเลย การได้ทรัพย์สินเงินทอง มันเพิ่งมามีในภายหลัง หรือก่อนหน้าที่จะเป็นของเรา มันก็ผ่านการมีเจ้าของมาอย่างนับไม่ถ้วน เราก็เพิ่งจะมาดูแลครอบครองชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น จึงไม่ควรเข้าไปยึดถือว่าเป็นของเราจริงๆ ซึ่งอีกไม่นาน ปัญหานี้ก็จะหมดไปเมื่อท่านหมดลมหายใจ สมมติเราตายวันนี้หนี้สินก็จบลง คนที่มารับผิดชอบก็ต้องทุกข์ทรมานแทนเรา เมื่อเราตาย หนี้สินหรือทรัพย์สมบัติมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอีกต่อไป ถึงแม้ท่านจะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ท่านยังเหลือชีวิตอยู่ ยังมีสติปัญญา มีกำลังที่จะต่อสู้ดิ้นรนแสวงหาทรัพย์สมบัติได้อีก ชีวิตและสติปัญญาจึงเป็นสมบัติอันล้ำค่า ที่มีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สินที่เสียไป ท่านยังมีโอกาสได้สร้างขึ้นมาใหม่ได้ เพียงแต่ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยต้องอดทน ต้องสู้ฝึกจิตใจให้เข้มแข็งมั่นคง ท่านต้องหลบไปอยู่วัด หรือสถานที่สงบเงียบตามธรรมชาติ เพื่อไปสงบสติอารมณ์ที่มันพลุ่งพล่านเดือดร้อน จงเข้าสู่ความสงบระงับ เป็นสมาธิจิตใจท่าน ก็จะเกิดปัญญาขึ้น หาทางแก้ไขปัญหาชีวิตได้ ท่านต้องรอสักระยะหนึ่ง เพื่อให้ปัญหานั้นเสื่อมสลายคลี่คลาย ตัวมันเอง แล้วตั้งสติพิจารณา หาหนทางแก้ไขให้ดีที่สุด จงจำไว้ว่าคุณค่าแห่งชีวิตไม่ได้วัดกันด้วยเงิน ทรัพย์สมบัติ แต่วัดกันด้วยการมีจิตใจที่ประเสริฐสูงส่งด้วยคุณธรรม ไม่มีความทุกข์ด้วยการมีชีวิตที่สุขสงบ มีปัญญาแก้ไขปัญหาได้ทุกๆเรื่อง ชีวิตเราจะสงบเย็นเป็นอิสระไม่ต้องไปกลุ้มใจ แต่ต้องฝึกจิตและมีธรรมเป็นที่พึ่งที่สุด การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง เวลาเราผิดหวังพลัดพรากสูญเสีย ธุรกิจล้ม มีหนี้สินหมดตัว แฟนมีคนใหม่ ผัวมีเมียใหม่ ลูกเกเรติดยา คนรักตายจากเป็นต้น เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ตามเหตุปัจจัยของตัวเอง เราจะไปบังคับให้มันเป็นไปตามใจเราไม่ได้ เพราะการได้มาครอบครองอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นของไม่เที่ยงแท้ เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาตามเหตุปัจจัยปรุงแต่งของจิตใจคน และสิ่งนั้น ถ้าเราได้เรียนรู้ระบบชีวิตว่ามันจะต้องเป็นอยู่อย่างนี้ทุกยุคทุกสมัย แล้วยอมรับสภาพธรรมชาติที่เป็นความจริง เป็นธรรมดาของโลกที่ทุกคนต้องพบเจออย่างนี้เอง จึงเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำจิตใจให้หนักแน่น ถูกต้องที่สุด พร้อมกับปลดปล่อย สลัดปัญหาทิ้งไปให้หมด อยู่กับความว่าง ไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้น ความทุกข์ความกลัดกลุ้มใจจะไม่เกิดขึ้น เพราะเรารู้ความจริง และทำให้ยอมรับได้ ถ้าผัวมีเมียใหม่ แฟนมีคนใหม่ ก็ไม่ต้องไป ตกอกตกใจอะไร ให้คิดว่าดีแล้ว เราจะได้อยู่คนเดียว เบาสบายดี ไม่ต้องไปรับผิดชอบ อีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแลเอาใจใส่ เอาอกเอาใจ ทำให้เหน็ดเหนื่อยใจ เหน็ดเหนื่อยใจเหลือเกิน อยู่ด้วยกันไม่เข้าใจกันมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งด่าว่ากัน หึงหวง มีเรื่องชู้สาวจนทนไม่ได้ ต้องฆ่ากันตายก็มีมาก การอยู่สองคนมีเรื่องมากมาย นำมาซึ่งปัญหาชีวิต และความทุกข์ การอยู่คนเดียวจะมีความสุขสบายใจ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องมาคอยหึงหวง ไม่มีความวิตกกังวลใดๆ ไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์ใจ เราจะมีแต่ความสงบสุข ไม่ต้องไปแบกภาระรับผิดชอบใคร เรื่องราวปัญหาชีวิตก็จบลงไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจงพอใจ มองให้เห็นเถิดว่า อยู่คนเดียวสุขสบายที่สุด จงอย่าหาใครมาเป็นบ่วง มีห่วงผูกคอเลย มันไม่คุ้มค่ากับชีวิตที่เกิดมา ควรหาความสุขในใจตัวเอง อย่าไปหาความสุขกับบุคคลอื่น ปลอดภัยที่สุด จะเบาสบายใจกว่า เงินไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เงินสามารถซื้อสิ่งของต่างๆได้เพื่ออำนวยความสะดวกสบายเท่านั้น แม้เงินสามารถซื้อเครื่องใช้สนองความต้องการได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเรามีเงินแล้วจะมีความสุขเพิ่มขึ้น เพราะเงินซื้อได้แต่วัตถุสิ่งของ แต่ซื้อจิตใจที่มีความสุขแท้จริงไม่ได้ ความสุขทางใจจะซื้อด้วยเงินไม่ได้ ต้องฝึกจิตให้สงบสุขเอาเอง มันจะเป็นความสุขเย็นยิ่งกว่ามีเงิน แล้วจึงเป็นสุขโดยไม่อยากได้สิ่งของภายนอก รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ อยู่ง่ายกินไม่ยาก มักน้อยสันโดษ เพียงเท่านี้ชีวิตก็เป็นสุข เพราะมีธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ ทำให้ความต้องการอยากได้หมดไป จากจิตใจ ความสุขที่มั่นคงยั่งยืนก็เกิดขึ้น เงินเป็นเพียงคำตอบเบื้องต้น ที่จำเป็นต้องมีใช้เพื่อการดำรงชีวิต แต่ไม่ใช่สิ่งสูงสุดของชีวิตที่เราต้องไปบูชา ว่าเป็นพระเจ้าสามารถดลบันดาลได้ทุกอย่าง และทำไมเศรษฐีร้อยล้าน รัฐมนตรีผู้มีการศึกษาสูงจึงฆ่าตัวตายกันมากมาย ยิ่งประเทศที่เจริญทางวัตถุมากๆ เช่นญี่ปุ่น ยิ่งมีการฆ่าตัวตายมากที่สุด เพราะคนเราไปวิ่งแสวงหาทรัพย์สมบัติสิ่งของยิ่งกว่า การหาความสุขทางจิตใจ เงินจึงไม่ใช่ความสุขสุดยอดของมนุษย์ คำตอบสุดท้ายของคนเรา คือความไม่เป็นทุกข์ เป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะความทุกข์ทางใจถือว่าร้ายแรงที่สุด ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักค้นคว้า หาสิ่งที่ทำให้เราไม่ไปเป็นทุกข์กับสิ่งใด การหาเงินเป็นเพียงการทำหน้าที่แสวงหา เพื่อเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆ เท่านั้น แต่สิ่งที่ดีที่สุดอยู่เหนือเงินทอง เหนือกว่าทุกสิ่งในโลก ก็คือ การมีธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ การฝึกจิตใจให้หมดความทุกข์ ต้องรู้จักพอ ไม่อยากได้อะไร และยอมรับทุกเรื่องทุกสภาพที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เพียงแค่นี้ชีวิตท่านก็จะไม่มีปัญหาความทุกข์จะหมดไป รู้โลกไม่รู้ธรรม ตกนรก การศึกษาเรียนรู้ทางโลก แม้จบด็อกเตอร์ปริญญาเอก ก็ไม่ได้ทำให้คนเรามีปัญญารู้จักตัวเอง และดับทุกข์ทางใจได้ ผู้มีปัญญาที่แท้จริงจะต้องเรียนรู้บรมธรรม ซึ่งเป็นธรรมอันยอดเยี่ยมสูงสุดประเสริฐสุด เท่าที่โลกและจักรวาลนี้ มีมา การไม่รู้จัก ไม่สนใจธรรมะ จะทำให้ผู้นั้นลุ่มหลงมัวเมาในความโลภโกรธหลง ลาภยศสรรเสริญ จะต้องรอถึงวันที่สิ่งเหล่านี้หมดไปหายไป จึงจะรู้สึก รู้จักตัวเองว่า มันมาซึ่งความทุกข์ ถ้าเราไปยึดติดผูกพัน จะทำให้ใจไม่เป็นอิสระเสรีวุ่นวายเร่าร้อน ต้องรักษามันไว้ด้วยความห่วงใย แล้วในที่สุดก็ไม่ได้อะไร เพราะความสุขที่ได้มามันต้องเสื่อมสลายไป ไม่ยั่งยืน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จะไปเอามาเป็นของเราแน่นอนไม่ได้ ถ้าไปยึดถือจริงจังใจจะตกนรกทันที เมื่อเสื่อมสุข เพราะฉะนั้นสวรรค์หรือความสุข มันจึงไม่มีอยู่จริง มีเพียงชั่วคราวไม่ถาวร เราจึงไม่ควรไปยึดติดผูกพัน อยากได้มันมาเป็นของเรา ความทุกข์ใจก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ โลกคือฟองสบู่ แสงเดือนแสงตะวันที่มันเปลี่ยนแปลงกลับมืดกลับสว่าง ฟอกสบู่ที่มันเกิดฟองขึ้นแล้วสบู่ประเดี๋ยวประดาวก็หายไป หามีไม่ ชีวิตสิ่งของในโลกนี้ก็เหมือนกับฟองสบู่ มีอยู่ชั่วคราว ไม่นานก็หมดไปหายไป ชีวิตคือตัวเราของเรา ความสุขความทุกข์ สิ่งที่เราชอบและเกลียด มันก็ไม่ถาวร ไม่ได้อยู่เช่นนั้นตลอดไป เพราะฉะนั้นทั้งความอยากได้อยากเป็น สมหวังดีใจเสียใจผิดหวัง สูญเสีย จึงไม่มีอยู่ในจิตใจของนักปฏิบัติธรรม ที่ฝึกจิตอยู่เสมอ เพราะมีปัญญารู้เท่าทันโลก และชีวิตตามที่เป็นจริง ไม่มีอะไรเลยที่มั่นคงถาวร ต้องเสื่อมสลายเปลี่ยนไปสิ้นไป จงอย่าไปสร้างความอยากขึ้นมา มิฉะนั้นท่านจะกลุ้มใจทุกข์ใจไปจนวันตาย ให้ยอมรับความเจ็บปวดด้วยความกล้าหาญ เวลามีเรื่องเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในชีวิต เราต้องกล้ายอมรับสภาพความเป็นจริงนั้น และเผชิญหน้ากับมันอย่างเต็มใจโดยไม่หวั่นไหว ถึงแม้ระยะแรกจะทำใจไม่ได้ จะเจ็บปวดรวดร้าว ท้อแท้ ก็เป็นธรรมดาที่ใจเราต้องรอเวลาสักระยะหนึ่ง เพื่อทำใจปรับสภาพให้เป็นปกติ และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ ถึงแม้ใจจะทุกข์ทรมานบ้าง ก็ไม่นานนัก เดี๋ยวก็จางหายไป ความเจ็บปวดผิดหวังจะหมดไปด้วย เพียงแต่เราต้องกล้าหาญเผชิญหน้ากับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น จะทำให้จิตใจเราแข็งแกร่งกว่าเดิม ทำให้ชีวิตมีวัคซีนคุ้มกันทนทานต่อปัญหาต่างๆ ยิ่งกว่าเดิม จึงกล่าวว่า คนไม่กล้าตายหลายครั้ง คนกล้าตายครั้งเดียว และเกิดมาคนเดียว ตายคนเดียว จึงไม่น่าห่วงกังวลกับสิ่งใด จงกล้ายอมรับความผิดหวังเจ็บปวดสูญเสีย แล้วทำการปรับปรุงแก้ไขให้ดีถูกต้องที่สุด ถ้าจะทุกข์ก็ทรมานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเราหลีกหนีไม่ยอมเผชิญหน้ากับมัน เราก็จะเป็นทุกข์ซ้ำๆซากๆยังไม่จบสิ้น วางปัญหา หาทางแก้ไข